เอาเลยครับวันนี้นะครับผมจะมาผจญภัยตามล่าหาเบ็ด Rod of the Eternal King นะครับก็คือเบ็ด 650 นั่นเองนะครับเป็นเบ็ดที่ทุกคนต้องการมากๆ แล้วก็เป็นเบ็ดที่ได้รับความนิยมมันกลับมานิยมนะครับเพราะว่ามีเบ็ดใหม่เข้ามาเนี่ยก็คือไอหินตัวปัญหาก็คือหินกีดี้นะครับหินกีดี้ไอตัวเนี้ยนะครับเป็นหินที่ฟาร์มหายากมากๆนะครับแล้วก็มาสุ่มเนี่ยหายากสุดๆนะครับผมนั้นได้ทำการสุ่มหมดไปหลายล้านแล้วนะครับก็คือมันไม่ออกมาเลยครับหมดแบบคือผมเลยท้อผมเลยตัดสินใจว่าไปทำเบ็ดมาตกดีกว่านะครับซึ่งตอนนั้นแบบเลเวลผมยังไม่ถึงนะคือมีคนต้องการหินกีดี้เยอะมากๆนะครับผมก็แบบจนปัญญาที่จะหาให้นะผมเลยต้องเอาเบ็ดนี้นะครับเป็นเบ็ดที่ผมต้องการมากๆเอามาฟาร์มหินกีดี้เพื่อไปแจกน้องๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของแจกจากช่องพี่ตอนพี่ไลฟ์นะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากได้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แจ้งชื่อพี่ด้วยแล้วกันนะครับมาวันนี้ผมจะไปทำเบ็ด Rod of the Eternal King กันดีกว่านะครับอันดับแรกก็บินไปก่อน <laughs> บินอย่างเดียวครับบินอย่างกับแบ็กแมน โอ้โอ้ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง เราจะมาเช็คกันก่อนนะครับว่าเบ็ดนี้มันใช้อะไรนะเบ็ด เปิดมาปุ๊บผลปรากฏว่าผมมีด้ายจันทราอยู่แค่อันเดียวครับสิ่งที่มันจะเอาไว้ craft ไอ้ด้ายจันทราเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมไปหามาตอนไหนนะ แต่ผมมีแค่6อันครับแต่สมมุติว่ามันได้จากการตกหรือว่ามัน drop จากการตกจริงๆเนี่ยแสดงว่าด้ายนี้หายากมากๆนะครับเพราะว่า ผมตกมาจนถึงเลเวล650เนี่ยผมมีแค่6อันนะครับแต่ถ้ามัน drop จากกล่องสมบัติเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมไม่เคยไปตามหากล่องสมบัติเลยนะพี่อาจจะได้มาจากน้องๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับก็แบ่งปันมาให้พี่นะครับก็ไอเทมชิ้นที่2นะครับไม้ลาวาไอ้นี่ไม้ลาวานี่ไม่เคยไปตกเลยนี่แล้วใหญ่เลยไม่เคยจะไปเอาเบ็ดไปหย่อนลาวาเลยสักครั้งนะครับแล้วก็ไข่มุกเนี่ยนะครับไข่มุกที่ ว่ากันว่าตามหายากที่สุดนะครับไปครับเราจะไปตกไม้ลาวากันดีกว่านะครับไม้ลาวาเนี่ยมันจะตกได้ที่ โรสลีฟเบย์นะครับอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีถ้ำภูเขาไฟอยู่นะฮะส่วนเบ็ดที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับก็จะใช้เบ็ดเป็น The X.1 นะครับเพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยผมได้ทำการ enchant จาก หิน enchant 3ก้อนหลังจากที่ผมทำเบ็ดมามันจะแถมมาให้3ก้อนใช่ไหมผมก็เผอิญได้ buff อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายพอดีนะครับคือ buff ตกในลาวากับตกในน้ำกรดจริงๆเบ็ดนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจทำมาตกลาวานะผมแค่ตั้งใจมาทำตกน้ำกรดเพราะผมจะไปตกงูสเปกตอนมาแจกทุกคนที่อยู่ในช่องนะครับแต่เผอิญว่ามันมาทำคลิปนี้ก่อนมันก็ประจวบเหมาะเลยที่ผมจะเอาเบ็ดนี้มาตกที่ลาวานะครับพอตกไปสักพักนะครับผมเลยมาคิดว่าเอ๊ะเบ็ด X.1 เนี่ยมันเป็นเบ็ดที่มีโชคนะครับแต่ว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้ขยะนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้ขยะเนี่ยเราก็ต้องหาเบ็ดที่มันมีโชคน้อยๆไปตกนะครับผมเลยคิดว่าเอ๊ะลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดแมกมามาตกดูแล้วกันว่าเผื่อมันจะได้ขยะที่เป็นไม้ลาวานะครับแล้วพอตกไปสักพักเนี่ยนะครับเบ็ดนี้ก็คือมันอาจจะเป็นเบ็ดลาวาก็จริงนะครับแต่ว่าความเร็วรอบมันน้อยมากๆนะครับมันติดลบแบบติดลบ70เลยมันคือแบบผมกด เช็คนานมากนะครับผมเลยทนไม่ไหวนะครับลองเปลี่ยนเบ็ดเป็น X1 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาตกไปสักพักนะครับผมก็เอะใจว่าเออมันจะได้จริงเปล่าเนี่ยแล้วพอไปสักพักเนี่ยมันตกได้ก้อนหินที่เป็นเหมือนเถ้าถ่านนะครับผมเลยสบายใจขึ้นมาว่าเออยังไงมันก็ต้องได้แหละวะเพราะว่าขนาดก้อนหินมันยังตกขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ผ่านไปไม่นานนะครับผมก็สามารถตกไม้ลาวาได้ครบ3อันเรียบร้อยแล้วนะครับผมไอเทมชิ้นต่อไปก็คือไข่มุกทองคำนะครับไข่มุกเนี่ยบอกกันเลยว่ามันเป็นไอเทมที่เขาล่ำลือกันว่ามันเป็นไอเทมที่ตกยากมากๆนะครับคือตกมาหลายชั่วโมงบางคนตกเป็นอาทิตย์ยังไม่ได้เลยนะครับเพราะมันตกยากขนาดนี้นะครับผมขอแวะไปเกาะซันสโตนก่อนนะครับไปเพิ่มโชคสักหน่อยจากเมอร์ลินนะครับเพิ่มมาสักชั่วโมงหนึ่งนะหลังจากที่เพิ่มโชคมา1ชั่วโมงแล้วนะครับเขาบอกว่าไอ้ไข่มุกเนี่ยนะครับมันชอบกินสาหร่ายนะครับผมก็จะไปซื้อสาหร่ายนะครับจากเกาะเทอราฟินนะครับด้วยเงินที่มีทั้งหมดซื้อมาเลยซื้อให้หมดเลยนะครับ มาแล้วก็มาเปิดกันดูซิว่าผมจะได้กี่อันนะครับ ผมได้สาหร่ายมา259นะครับก่อนหน้านี้ผมไม่มีนะผมใช้ตกเหยื่ออันอื่นไปแล้วนะครับคือผมคิดผิดมากนะครับที่ผมไปซื้อโชคมาก่อนแล้วก็มาซื้อเหยื่อนะดูซิว่าผมเสียเวลาโชคไปตั้ง10กว่านาทีนะครับกว่าจะซื้อเหยื่อกว่าจะหาเหยื่อกว่าจะอะไรเสร็จนะครับโอเคนะครับผมพร้อมแล้วผมจะใช้เบ็ด No Light ในการหาไข่มุกอันนี้นะครับไข่มุกอันนี้เนี่ยนะครับก็คือจะอยู่เกาะโรลิสเบย์นะครับผมจุดนี้มันจะอยู่ข้างหลังเกาะนะครับพอมาถึงก็เปิดเรดาร์ตามปกตินะครับจะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมไปดูคลิปฝรั่งมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าต้องยืนตกอยู่ข้างบนนะ ผมก็เลยมายืนตกข้างบนนะครับตกไปตกมายังไงมันได้แค่หอยธรรมดาวะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมยังตรงเกาะนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะได้ตกเท่าไรนะ เนี่ยแล้วผมก็เนี่ยขาดอยู่3อัน4อัน อันก็ที่เราตามหานี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมฟาร์มเหงาอยู่คนเดียวนานพอสมควรนะครับก็มีน้องๆ FC นะครับเข้ามาทักทายนะครับทำให้บรรยากาศในการตกปลาจุดนี้เนี่ยมันเริ่มแบบมีสีสันขึ้นมานะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่น่าเบื่อมากๆนะครับ1ก็คือปลาไม่แพงนะครับแล้วก็ปลาที่ได้มานี่ XP น้อยมากๆนะครับมันก็มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่จะมาตกตรงนี้นะ น้องๆนี่ก็ไม่ได้แค่เข้ามาธรรมดานะครับก็มีให้ปรุงให้ปลากันด้วยนะครับใจดีมากๆเลยนะครับ พอตกไปสักพักเนี่ยก็มีน้องๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ4-5คนเนี่ยก็ทำให้บรรยากาศมันเริ่มอบอุ่นขึ้นมานะครับบอกเลยว่าจุดนี้เป็นจุดตกปลาที่โคตรน่าเบื่อแบบสุดๆเบื่อสุดๆตกกันมาเกือบจะชั่วโมงแล้วนะครับน้องๆก็เริ่มหายไปทีละคนทีละคนเหมือนกันนะครับบอกแล้วว่าจุดตกปลาตรงนี้มันน่าเบื่อนะครับหลังจากที่ผมเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงนะครับกับจุดตกปลาข้างบนเนี่ยผมก็ได้ยกเลิกนะครับสูตรฝรั่งที่ผมไปดูมานะครับผมก็เลยลงมาข้างล่างนะครับเพื่อที่จะมาตกข้างล่างดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสูตรนี้เนี่ยสำหรับจุดข้างล่างเนี่ยผมกลับมารอบนี้ผมซื้อโชคมา2ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็เปิดออร่ามาด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเปิดออร่าแล้วก็บวกโชคเนี่ยทำให้ผมได้ไข่มุกอันนี้มาถึง2อันเลยนะครับ ไปครับในที่สุดผมก็ได้ออกจากจุดนี้สักทีนะครับโอ้โฮยาวนานมากนะครับ ผมก็จะมาขายปลาที่ผมตกได้จากตรงนั้นมานะครับ ได้20,000นะครับโคตรเยอะนะครับ แล้วก็นี่คนแล้วก็นี่ไข่มุกทั้ง2อันที่ผมได้มานะครับ ไปเราจะไป craft เบ็ดกันดีกว่านะครับผม Rod of the Eternal King นะครับ นี่ครบ ครบ ครบ ใช้ตังค์ 250,000 เองเหรอ จัดมาครับ ผมมี skin ด้วยครับ นี่ใส่ไปเลย โอ้ สีม่วง อันนี้เห็นบ่อย เห็นคนใช้บ่อย แต่ตัวเองไม่เคยได้ใช้นะ เดี๋ยวขอใช้original ก่อน อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง skill เบ็ดเนี่ยก็คือทุกๆ 30 วิจะมีโอกาส 10% ที่จะเรียกโชค 150 หรอ โอ้โห บวกมาก็ 300 กว่าเลยดิ หากพลาดการจับปลาจะมีโอกาส 15% ที่จับปลาหายากสูงขึ้นทันที เหมือนเราว่าแบบเราจับปลาที่ระดับนี้ ถ้าเราพลาด แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ปลาที่สูงกว่าที่เราพลาดใช่ไหม แล้วก็ปลาทุกตัวมีโอกาส greedy ก็คือ 3 buff เลยนะ นี่ 3 buff ในเบ็ดเดียวนะ <laughs> อย่างโกงอะครับ เอาละครับ เบ็ดมาแล้ว เรามาเริ่มต้นเปิดคลิปกันจริงๆจังๆสักทีดีกว่านะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักในคลิปนี้เนี่ยก็คือการมาตามหาหิน กีดี้นะเพื่อไปแจกน้องๆที่อยู่ในช่องนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ผมต้องไปทำเบ็ดให้มันเป็นแฮตตี้ก่อนนะครับ เพื่อในการตกปลาได้ไวๆนะฮะ เราจะไปเกาะรูปปั้นกันนะครับ ไปขึ้นไปเลย กดแฮตตี้ ถึงแม้ว่าโชคของผมจะมาใน 2 ชั่วโมงในการตกไข่มุกนะครับ แต่ว่าโชคในการทำแฮตตี้ของผมเนี่ยรู้สึกจะไม่มาเท่าไหร่นะ เพราะผมหมดไปประมาณ 30 กว่าก้อนเนี่ย กว่าจะได้แฮตตี้มาโหอย่างยาว อย่างนานอย่างเยอะ การผจญภัยในการหาเบ็ดของพี่นี่ก็โหเหนื่อยหน่ายมากหลายชั่วโมงมากนะครับ กว่าจะทำเบ็ดนี้ได้นะ เหลือแค่ภารกิจยาวๆนะครับ ก็คือการหาหินสีทองมาแจกน้องๆให้เยอะที่สุดนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เช็คชื่อให้พี่ด้วยใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อเข้ามาขอหินพี่เนี่ย พี่ไม่ให้นะ ถ้าไม่เช็คชื่อนะครับผม บ๊ายบายฮะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.